สวัสดีค่ะ dalik chanel เดี๋ยวเรามาถามกันดูว่า เอ่อทำไมถึงเอา dalik chanel ไปไว้โรงเรียนประจำเพราะอะไร โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์พนมทวน เดี๋ยวเรามาสอบถามกันนะคะ มาตัดผมให้
อืม
ตัดผมสั้นๆ เอาแบบสั้นๆเลย
ป่ามันก็ไถ่ให้สั้นดิบอกว่านานมาเขาบอกให้เลยมาเอาเกลี้ยงเลยนะต้นไม้อะนี่เราก็ว่าอีจวน
มันหายากแล้วต่อไปอ่ะ
มันไม่มีแล้วอะ
ต้องไปเอาในป่า
อืมก็รอมันเนี้ยมันก็จะเอาไม่ว่าเอาจ้างเขาโค่นเอาดิตัวเองเอาไม่ไหวต้นตะเดาว่ามันจะใหญ่ขึ้นใหญ่เลยนะติดกระสายไฟนะ
ตัดผมเสร็จแล้ว โอ้โหหล่อเชียว <laughs> เหมือนชวดเลย
ทุเล่
อืม แล้วจะถามจะสอบถามหน่อยว่าที่เอาบุณณดาไอ้ dalik chanel ไปไว้โรงเรียนศึกษาสงเคราะห์พนมทวนโรงเรียนประจำอ่ะ เพราะอะไรสาเหตุอะไร
อยู่ที่นี่สักต้องไปโรงเรียนที่นี่วันคายสองวันคาย
อืม
เอออยู่ก็ไม่เป็นหนังสือ
อืม แล้วอยู่เอออยู่กับแม่กี่ปีถึงเอาไป
เออ
ตั้งแต่เกิดมา
ต้องมาเกิดเลยเว้ย
แม่เกิดมากี่ปีแปดปีหรือเปล่า
ไม่รู้เข้าโรงเรียนได้เนี่ยไม่รู้กี่ปี
อืม
อืมใครจะไปจำเข้าโรงเรียนได้ก็เอาไปเข้าสำล่างเอามาให้จวนใครจ่ายซ่อนซ่อนห้นต้องห้นมันจะให้จำได้ไม่ได้มันก็ตีเอาตีเอากูบอกว่าไม่ต้องซ่อนอะอย่างนี้เออมันก็เลิกซ่อนกันกูก็เลยพอดีไอ้จำรวจอะไรอะมา
แล้วก็ ตชด
เออไอ้โน่งมั้งเออก็เอาไปฝากกับไอ้บุตรินนะก็อ่ามุดนะเอาไปฝากกันไปค้างมันเข้าคืนหนึ่งก็ไปเช้าก็ไปส่งเคราะห์นะไปฝาก
แล้วไอ้
ถ้าไม่งั้นมึงไม่เป็นหนังสือหรอกอืม
แล้วมีความรู้สึกยังไงเวลาเอาไปไว้แล้วแม่กลับบ้าน
โว้ ร้องมาตลอดทางเนี่ย <laughs> หั่นหั่นจนสุดสายตา หั่นดูวะ
อืม ไอไอ
กลับมาก็นอนไม่หลับ
อืม ไอเราก็เรียกแม่ แม่แต่เขาก็จับไว้
เออ
เขาจับตัวไว้สองคน
ตอนนั้นต้องตัดใจมาแล้วเว้ย มาก็มานอนไม่หลับหรอก นอนน้ำตาไหลอ่ะ อืม
น้ำตาไหลทำไม
อ้าวก็ห่วงอะ <laughs> ห่วงลูกแล้ว
อืม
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 ไม่เคยจากกันนี่ต้องเกิดนะนอนอยู่ด้วยกันทุกคืน
อืม
อืมตัดใจเอาลูกไปคืนเอาไว้ก็ลูกก็ไม่เป็นหนังสือก็ว่างี้
อืม
ตัดใจเอาไปแล้ว
เอาแล้วบอก บอกเพื่อนๆใน YouTube หน่อย เพื่อนๆในช่อง YouTube dalik chanel เอ่อชอบกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามบอกสิ
บอกยังอ่ะ
<laughs> ถ้า
กูบอกไม่เป็น
ช่วยช่วยกด Subscribe
ช่วยกดตะ
สับตะไคร้ก็ได้
จับตะไคร้
เออ กดติดตาม
กดติดตาม
กดไลค์
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์
ทำงี้ ทำงี้
โอ้
<laughs>
ทำไม่เป็นไม่เปิดหรอกเว้ยไม่เอาเลิก พอแล้ว
อ้าว เดี๋ยวจะกลับแล้วนะแม่
อืม
เอออ้าว ให้ศีลให้พรก่อนนะ
อายุวันโนสุขังพลังสมาค้าขึ้นนึกเงินให้ไหลกองนึกทองให้ไหลมาเทมามันน้ำพระคงคาไม่ขาดสายนะ
อืม สาธุ เออ
กินไม่ไหวใช้ไม่หมด
ให้หายเจ็บขา
เออให้หายเจ็บหายปวดมีโรคอะไรก็ให้หายไป
อืม
ทั้งหมด
สาธุ